สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนข่าวห้องข่าวหมอลำเบิร์ดสุขุสุคนค่ะมื่อนี้ค่ะแอดมินเอาข่าวเด็ดประเด็นร้อนนะคะ เกี่ยวกับวงการหมอลำมาฝากมาตอนพี่น้องค่ะมื่อนี้เขาจะพูดถึงนะคะ ประเด็นของหมอลำค่ะหมอลำอีสานนครศรีค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้ก็เป็นกระแสทั่วโซเชียลนะคะ หลังจากที่มี FC นะคะที่เข้ามาเนาะค่ะคอมเมนต์นะคะสอบถามเกี่ยวกับประเด็นนะคะ เรื่องของการบริหารงานของเฮียหน่อยและกับบอสโนตค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกแชร์แล้วก็ถกเถียงกันนะคะ จนเฮียหน่อยนะคะ ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ชี้แจงสำหรับประเด็นข่าวร้อนนี้นะคะแอดมินจะขอพูดถึงนะคะคอมเมนต์นี้นะคะ หน่อยสบายมาเหนือชั้น เป็นบอสที่ร้องเล่นเต้นรำไม่เป็น แค่นำเงินมาลงทุนทำธุรกิจร่วม กินเปอร์เซ็นต์สบายตัวไม่ต้องเหนื่อย อดหลับอดนอน วิ่งไปหาบอสโจบ้างบอสบิ๊กบ้าง ไปสร้างคอนเทนต์กับระดับบอสวงอื่นๆ เพื่อเป็นข่าวทางหน้าสื่อ แถมมีรายการกุ้งฝอยตกปลากระพง คือหมอลำไอดอลทางทีวีสร้างรายได้ให้ตนเองอีก กะคอมเมนต์นี้นะคะก็ทำให้เฮียหน่อยนะคะ ผู้บริหารวงอีสานนครศิลป์เองนะคะ ไม่สบายใจค่ะพี่น้องค่ะได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจอย่างล้นหลามนะคะ ในช่วงที่เฮียหน่อยไลฟ์สดนะคะ มีคนชมมากกว่าแสนแสนครั้งนะคะ พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปบางช่วงบางตอนได้เลยค่ะ
ส่วนตัวหนูรู้สึกว่าคอนเซปต์ฉากแอบหลีกทางคอนเซปต์ให้วงที่เฮียบริหารอีกวงหรือเปล่า โอ้โห อันนี้โคตรไม่ให้เกียรติผมเลยอ่ะไม่ว่ากันนะอ่ะด้วยคุมโทนสีความ luxury ของฉากพอมาปีนี้อีสานนครศรีฉีกทั้งสีและคอนเซปต์ยังไม่เห็นฉากจริงเราพูดไปแล้วนะฮะโอเคพอทำสองวงคิดงานสองวงสิ่งที่เข้าใจได้คือต้องแหวกแตกต่างไม่ซ้ำกันเลยดูเหมือนต้องหลีกทางไปคนละแบบส่วนตัวมากๆคือแอบกังวลว่าฉากปีนี้จะฉีกความเป็นอีสานนครศรีปีที่1และ2ไม่เป็นของตัวเอง ด้วยตอนไลฟ์สดครูเอฟพูดไว้ตอนหนึ่งว่าฉากถ้าขึ้นตอนไม่มีไฟดูเฉยๆธรรมดานี่แอบห่วงด้วยปี1และปี2ขึ้นฉากไม่พึ่งไฟแสงสีฉากก็คือส่งมาก The best สุดๆชาวบ้านคนแฟนคลับต้องที่นั่งดูปูเสื่อร้องว้าวกันแบบไม่ต้องพึ่งไฟที่1 lighting เลยทีเดียวเหนืออื่นสิ่งใดก็คงต้องลุ้นไปอีกว่าของจริงจะเปิดมาเป็นยังไงต้องไม่ลืมว่าอีสานนครศรีรักษาแชมป์ความเป็นฉากในหลายๆสำนักตลอดระยะเวลา1 และ2อย่างไม่เขินที่จะชมว่าคือที่1ถ้าคิดงานเพื่อหลีกทางให้วงน้องใหม่แล้วอีกวง drop ลงแบบนี้แอบผิดหวังหน้าตาของอีสานนครศรี 60% อยู่ที่ฉากจุดขายอื่นๆเป็นส่วนประกอบเห็นได้จากวงไม่ได้มีศิลปินชูวงชัดเจนหรือวงอื่นยังไม่โป้งป้างเท่ากับการพูดถึงในส่วนของฉากฉะนั้นถ้าปีนี้ฉากลดเลเวลลงอันตรายพอสมควรขอบคุณครับในคำแนะนำก็ผมมองไปสองมุมเนาะมุมหนึ่งก็เป็นกระจกส่งผมให้ผมเตือนสติเหมือนกันว่าเฮ้ยหน่อยมึงหลงตัวมึงหลุดไปหรือเปล่าเนี่ยมึงทำอะไรหลุดสิ่งที่ต้องโฟกัสหรือเปล่าขอบคุณครับอันนี้ขอบคุณจริงๆ มาตอบคำถามแล้วกัน แต่ในคำขอบคุณผมว่าอันเนี้ยมันผสมความเป็นตัวตนของคนโพสต์และในความเป็นตัวตนของคนโพสต์เนี่ยสัมผัสได้ว่าอาจจะไม่ค่อยชอบเฮียสักเท่าไหร่เนาะ เอาอย่างนี้แล้วกันจะอธิบายให้ฟังแบบนี้ครับ ทุกคนนึกภาพตามเนาะเฮีย คือเฮียหน่อย อีสานนครศิลป์คือลูกครึ่งเฮียหน่อยกับบอสโน้ตผสมกัน สาวน้อยลำเพลินโชว์คือลูกครึ่งเฮียหน่อยกับบอสโจผสมกัน DNA มันอยู่ตรงนั้นครับ เคลียร์ไหมครับเคลียร์ก่อนนะ มา ตอบตรงนี้ เอาให้ชัดก่อนเพราะเปิดแล้วก็คือสาวน้อยสาวน้อยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะทำนำเสนอไปหลายอันมากแต่บอสก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่มันดูเหมือนกับวง ทางขอนแก่นเยอะไปตอนนั้นก็เนาะเรามีความขอนแก่นเราภูมิใจกับฉากที่เราแบบเฮ้ยทุกคนชื่นชมเราก็นำเสนอไปในมุมนั้นผมกับพี่อิดทำงานกันตลอดทั้งสองวงทำด้วยกัน ทำเสร็จก็นำไปเสนอไม่ผ่านไม่ผ่านคำว่าไม่ผ่านไม่ได้หมายความว่าบอสเป็นผมเป็นเบ๊บอสนะมันเป็นการทำงานที่ หน้าที่ผมนำเสนอแล้วเหมือนเช่นกันเขาว่าผมไม่ผ่านผมก็บอกว่าอันนี้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะอย่าตีความว่ามีใครเบ๊ใครนะฮะเสร็จ พอคุยเสร็จปุ๊บก็มานั่งตีความว่า สาวน้อยมันคืออะไรที่มันล้ำมันคือ modern เนาะลองดูตามโจทย์เลยนะฮะมันคือ modern แต่ผมเป็นสายแบบวิบวับสายแบบ สาย glam อะคือผมชอบของผมอย่างนั้นนะเนาะผมก็เลยตีโจทย์ว่ามันต้อง modern ผสม glam นี่คือโจทย์ตั้งก่อนพอตั้งเสร็จปุ๊บก็พี่อิดเนี่ยพี่อิดจะเป็นคนที่ใช้คำว่า พี่อิดนั่งกับผมทุกๆครั้ง ผมเท่าที่ผมอยู่นะจะมีสี่คนที่อยู่กับผมอย่างเงี้ยแล้วจะเข้าใจผมว่าครูเอฟพี่อิด พี่ป๊อป จอกอแล้วก็หมอกี้เนี่ย5 คนเนี่ยถ้าเกิดนั่งกับผมเนี่ยคือผมเป็นมนุษย์ที่ทำงานไปอ่ะ สะบดไปเฮ้ย อันนี้ไหมพี่เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยสีนั้นดิบางทีพูดเรื่องตรงนี้พูดเรื่องเสื้ออยู่แต่ผมไปพูดถึงเรื่องฉาก พี่อิดจะ get ผมก็จะแบบผมนั่งทำงานกันอย่างเงี้ยในทุกครั้งที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยมีงานอยู่ตลอดนะฮะ ปึ๊บพี่อิด ผมว่ามันพี่อิดเป็นพูดก่อนเฮียของเฮียเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ของบอสเขามันอย่างนั้นอย่างนี้มันจะไปอย่างนี้เลยมันไม่ได้เฮียมันต้องเอามาผสมกันเขาก็จะพูดพูดผมว่า get เอางี้เลยปึ้งปึ้งหา ref กันพี่อิดก็หา ref ผมก็หา ref หา ref หามาปึ้งก็เจออันเนี้ยเฮ้ยอันนี้เลยมันคือ modern ผสมลาชู อ่ะอันนี้โจทย์ก่อนเนาะเสร็จ แล้วผมก็บอกว่า สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยผมอยากได้ขนาดกลาง อยากได้เวทีไม่ใหญ่เพราะอยากอันนี้พูดเลยนะไม่ได้เอาหล่อด้วย หมอลำ ปีหลังสุดเนี่ยถมกันเกินไปครับ ถมเกินเหตุ คุณไปคำนวณดีๆราคาที่จ่ายนั้นน่ะต้นทุนสูงกว่าราคาอีก แต่ทุกคนไม่ได้คำนวณกันเพราะ วงนี้มากูต้องใส่มึงจอเยอะกูก็ต้องเยอะ ขนมึงเยอะกูก็ต้องเยอะนึกภาพตามนะแต่ไม่ได้คำนวณต้นทุนกันเลยสักวง สักวงครับมีเท่าไหร่ใส่ใส่ใส่แฟนคลับเชียร์กูก็ใส่ครูสอนเต้นเอางี้ก็ต้องใส่เดี๋ยวน้อยหน้ากูต้องใส่ นี่ฮะผมเลยอยากทำอันนี้ขึ้นมาโดยปัญหาวงหมอลำอนาคตนะครับคุณฟังนะฮะปัญหาวงหมอลำในอนาคตแดนเซอร์ครับ หายากขึ้นครับคอนวอยหายากขึ้นครับ เพราะนั้นผมต้องหาวิธีการแก้ตรงนี้วางรากฐานในอนาคตว่าเฮ้ยลองทำไซส์นี้ดูเพื่อลด แดนเซอร์ลง แต่มันอยู่ในช่วงอย่างเงี้ยฮะเขาเรียกว่าช่วงเปลี่ยนถ่ายเพราะนั้นยังมันเขาเจอช็อกแน่นอนแดนเซอร์น้อยลงเนี่ยโดนสาบพอโดนสาบปุ๊บเราไม่ฟังเลยฮะกูไม่เอามึงจะพูดอะไรฉันไม่ฟังทั้งนั้น ผิดมึงผิดแล้วแดนเซอร์มึงน้อยผิดผิดผิด ตืดตืดตืดเลยถูกไหมฮะ มันเป็นอย่างนั้นมาโดยธรรมชาติเช่นเดียวกับที่ผมเอาจอไปลงกับรัตตะแล้วเป็นจออย่างเดียวก็ผิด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 ตอนนี้เป็นไงฮะ ปิดวงยังเอาจอมาติดหน้างานกันเลยครับ ถูกไหมฮะเพราะนั้นตอนนั้นเขาเจอช็อก ผมใช้คำนี้เนาะมันช็อก แต่ตอนนี้พอช็อกปุ๊บแล้วพอมันนิ่งปุ๊บอ่ะก็มองตามกันแล้วไง ผมก็จะทำตรงนี้ให้เห็นว่า ลำเพลินโชว์เนี่ยจะลดอย่างอื่นลงเพื่อให้ต้นทุนถูกให้ได้แต่ยังทำไม่ได้นะฮะตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะว่าต้องใช้คนเยอะอยู่แต่เดี๋ยวมันจะต้องดีขึ้นได้แต่อย่างน้อย dance ไม่ต้องถึง3ถึง35ถึง40แล้ว อันนี้ได้แล้วหนึ่งอย่างแล้ว คุณเห็นอะไรถูกไหมฮะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องฉากแน่น ถูกไหมฮะ สองนะเพราะนั้นฟังนะ อันนี้จบนะครับเพราะนั้นเป็นอย่างนี้แล้วเนาะมาทีนี้ คอนเซปต์ถามว่าหลีกทาง มันไม่จำเป็นต้องไปหลีกทางอะไรให้ใครเลยครับ ทำงานตามคอนเซปต์ครับ ทำไมต้องหลีกทาง และ อันนี้ผมพูดเลยนะฮะ ใครก็ช่างที่จ้างผมและผมยอมทำงานให้อ่ะคุณนั้นโคตรโชคดีเลยครับไม่ได้หลงตัวเองผมทำทุกอย่างทุกงานเหมือนเป็นงานของตัวเองทุกเม็ดทุกหน่วย ไม่เคยแบ่งแยกเลยว่าอันนี้อ๋อฉันแค่ครึ่งเดียวไม่มีครับ ใส่เต็มทุกอัน ไปไม่ได้ไม่มีรถกูก็นั่งรถทัวร์ เหลือเวลาเท่านี้แต่ว่าต้องกลับ2 อาทิตย์ที่แล้ว ผมเนี่ย ถามหน่อย ถ่ายรายการ อันนี้ผมต้องอยากมาทั้งได้ภาพทั้งหล่อทั้งดีอยู่ในรายการงานก็ไม่เหนื่อยถูกไหมฮะ แต่ผมถ่ายเสร็จต้องบินไปคุมซ้อมไปดูทุกอย่างเพราะจะเปิดวง ถามหน่อยถ้าไม่มีใจจริงๆจะไปทำไม ถูกไหมฮะอ่ะเพราะวันนั้นวันนี้ถ่ายนะเย็นนี้ถ่ายนะบินถ่ายเสร็จตอนเย็นบินไปถึงกลางคืนกลางคืนดูจนจบตอนเช้าเสร็จกลางวันบินกลับมาเพื่อมาประชุมอะไรรู้ไหมฮะประชุมเรื่องวิชาชีพของศิลปินของนักไม่ใช่แค่ศิลปินนะคอนวอยนักดนตรี ศิลปินแดนเซอร์ทีมงานทุกคนที่อยู่ในวงหมอลำเพื่อให้มีสิทธิบัตรเพื่อให้มีการันตีว่าคุณมีอาชีพ มันใช่เรื่องของผมไหม ผมยังยอมเหนื่อยบินมาให้ทำมานั่งประชุมแล้วก็อีก6 เดือนเนี่ยได้ผลแน่นอน อันนี้คือต้องพูดเพราะว่าพอไม่พูดก็หาว่าผมไม่ทำอะไรแต่พูดที่ผมไม่อยากพูดเพราะรู้สึกว่าคือผมเป็นคนทำงานแล้วผมไม่ต้องมานั่งพิมพ์นั่งโพสต์นั่งอะไรอ่ะคืองานก็ทำงานไปสิเรามีหน้าที่ทำงานก็ทำงานไป นั่นคือหน้าที่ผม เนี่ยฮะอ่ะพอประชุมเสร็จ ก็ต้องบินกลับ ไปเพราะวงจะเปิด เนี่ยบินไปบินมาอย่างเงี้ย10 กว่ารอบ คุณคิดว่านั่งเครื่องสนุกเหรอ เข้าใจยังมาเรื่องไม่ใช่เรื่องตัวเองด้วยบินกลับเสร็จปุ๊บ พอประชุมนี้เสร็จปุ๊บบินกลับไปที่วงอีกรอบนึงใช่ไหมฮะไปประชุมกับ มหาลัยอีกแล้วว่าไปทำทำไมก็มันเรื่องมหาลัย ก็ถ้าไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่หมอลำมันถึงจะมีคุณค่าให้คนเขารู้สึกภูมิใจล่ะครับ ถ้ามันไปอยู่ ในตาประทับของระดับประเทศหรือผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นคุณค่าแล้วเมื่อไหร่มัน จะเป็นอย่างนั้นล่ะครับเนี่ยคือเป้าหมายผม เสร็จพอประชุมนั้นเสร็จ ต้องบินเหมือนต้องบินกลับมากรุงเทพอีก บิน มาทำงานต่ออีกนี่แหละฮะเรื่องเนี่ยแล้วก็บินไปบินกลับอยู่อย่างเงี้ยฮะมาเรียนมานู่นมานี่เรียนอ๋อบินกลับมาเพื่อมาคุยเรื่อง หมอลำกับจีน กับต่างประเทศ เพราะไปญี่ปุ่นมาแล้วเห็นช่องทางก็เลยต้องเอามานั่งคุยกับผู้ใหญ่ว่าเอ้ยมันไปได้นะมันทำอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่ไม่ต้องยกชีวิตทั้ง200ชีวิตไปถึงต่างประเทศแต่ทำให้คนต่างประเทศ มาดู เนี่ยฮะ ก็ทำทุกวันเนี่ยทำอยู่อย่างเงี้ยสมองเนี่ยแทบจะไม่มีเรื่องของเสื้อผ้าธุรกิจการไม่ของตัวเองอยู่ในหัวเลยฮะจนน้องนี่เดินมาก็สะบัด มึงไม่ต้องทำละธุรกิจอะเนี่ยฮะ คือทั้งหมดทั้งมวลที่พูดนะมาเสร็จ หลีกทางผมไม่เข้าใจอ่ะมันไปอยู่ในความรู้สึกได้ยังไงอ่ะในความรู้สึกที่แบบว่าสมมติคุณทำร้านอาหารสมมติอ่ะคุณทำธุรกิจ ร้านอาหาร1ร้านกับคุณทำผับ1ร้านคุณจะหลีกทางให้กันจริงๆหรอหรือคุณทำผับ เอาที่มันใกล้เคียงกันหน่อยแล้วกันเนาะ คุณทำร้านก๋วยเตี๋ยวหมูกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้ออย่างเงี้ยมันใกล้กันแล้วกันอ่ะคุณจะหลีกทางให้กันจริงๆหรอในเมื่อคอนเซ็ปต์มันก็ชัดอยู่แล้วไอ้นี่กินเนื้ออันนี้กินอันนี้ลำเพลินอันนี้ลำของขอนแก่น ผมก็เลยงงไงว่า ไม่ได้หงุดหงิดนะครับแต่แค่แบบว่าเนี่ย mindset แบบเนี้ยถ้าอนาคตโตขึ้นแล้วอยากที่จะเป็นอย่างเงี้ยถ้ามีเงินนะจ้างคนทำงานตามคุณครับแต่คนที่จะศรัทธาคุณหรือคนที่จะรู้สึกว่า อยากจะ มองคุณเป็นไอดอลยากครับ นะเนี่ยที่เขียนมาเนี่ยเหมือนต้องหลีกทางเนี่ยไปหลีกทางทำไมไม่ต้องหลีกเพราะว่า อะไรรู้ป่ะคนเสพหมอลำเยอะมากถูกไหมฮะเท่านี้มีเท่าไหร่ก็ยังไม่พอเลยหมอลำเนี่ยถ้าเกิดมีคุณภาพนะฮะ ย้ำมีคุณภาพเพราะหมอลำอาจจะใส่ได้อีกลงผับได้ไซส์เล็กได้ไซส์ใหญ่ได้ไซส์กลางได้อีกในอนาคตเพราะนั้นไม่ต้องหลีกเลยครับและใส่เต็มที่ผมใช้คำว่าผมถ้าจะจับ ลูกชายกับลูกสาวผมมองสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นลูกสาวผมเนาะ อีสานนครศรีเป็นลูกชายแล้วก็สาวน้อยเนี่ยเป็นลูกชายของบอสโจเขาเนาะลูกชายลูกสาวผมจับแต่งตัวสู้คุณได้ซ้ำ ผมมีความสุข ผมชอบคนให้คนสู้กับตัวเองผมไม่ชอบให้คนยอม ผมโคตรเกลียดเลยคนที่แบบเกิดมาแล้วแบบ เอาทุกอย่างแบบ มาเป็นเงื่อนไขอะมาเป็นข้อแม้ว่าก็ฉันไม่ได้รวยเหมือนเขาอะพ่อแม่ฉันไม่มีอะ ฉันไม่หล่อฉันไม่สูงฉันไม่ขาฉันไม่ฉันอ้วนฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นเงื่อนไขให้ตัวเองไม่ทำอะไรเพื่อที่จะสู้คนอื่นน่ะ ผมโคตรไม่ชอบเลยฮะ ทำก่อนครับ ใดๆทำก่อนนะมานะครับนึกออกยังทีนี้ทั้งสองวงและทำไมต้องทำสองวงอีก ทำไมทำสองวงอีก ก็กลับไปจุดเดิมนะฮะเป้าหมายผมเป้าหมายในการมาเป็นหมอรำผมตั้งแต่อยู่มาทั้งหมดเลยนะฮะเป้าหมายผม เป้าหมายนะฮะพูดตึงเป้าหมายเพราะ ผมไม่ได้มอง แบบ คนอีสานมองแต่ไม่ได้บอกว่ามันผิดถูกนะไม่มีอะไรผิดถูกนะ หนึ่งคนอีสานมองหมอลำ ในราคาเท่าที่ทุกคนให้อยู่ตอนนี้บัตรไม่เกิน200นี่แหละครับผมว่ามันไปได้ไกลกว่านั้นจาก production อันนี้ก่อนนะสอง ผมไม่ได้มองแบบที่พ่อกับพ่อทุกคนที่ทำกันเพื่อที่จะรับงานในอีสาน เพราะ คุณคิดดูผมเป็นคนต่างถิ่น คนต่างถิ่นน่ะเข้าไปในหมู่บ้านเขาอะแล้วจะไปแย่งจะไปทำทุกอย่างเพื่อไปแย่งงานเขาอีก ใคร จะมาเอ็นดูผมอะ ถูกป่ะ อยู่เราก็อยากอยู่บนความที่ก็มีทั้งคนชื่นชมแล้วก็รักเราไม่มีใครอยากอยู่บนความเกลียดชังถูกไหมฮะผมก็มาหนึ่งเพื่อหาแนวไม่ใช่ว่าเก่ง แต่ผมคิดว่าพ่อทุกคนน่ะหนึ่งทุกคนเหนื่อยเพราะว่าต้องไปกับวงแล้วก็งานเยอะคุมทุกอย่างอาจจะลองผิดลองถูกแบบผมไม่ได้เยอะ ผมขออาสาเป็นตัวแทนลองมันทุกอย่างเลยลองทุกทางเอาจอมาใส่ทำขนาดเล็กเอาไปตรงนู้นเอาไปตรงนี้ลองทุกอย่างเพื่อให้วงหมอลำทุกวงมี มีสิทธิ์เอาไปคิดต่อยอดกัน นะครับอันนี้คือเป้าหมายผมนะครับและผมจริงๆเลยเนี่ยผมไม่ได้อยากไม่ใช่ว่าไม่อยากขายคนอีสานอยากขายครับแต่ผมไม่อยากไปแย่งไปแย่งเค้กก้อนเดียวกันกับทุกๆวงผมเลยพยายามทำ DNA ให้ชัดให้เป็นส่งออกอยู่ทุกวันนี้ไงครับ ส่งออกต่างภาคต่างประเทศ นะฮะเพื่ออะไร คุณฟังผมหมอลำไม่มีทางจ้างเกินไปถึง 500,000 ถึงมีก็น้อยมาก ดังนั้นแต่หมอลำจะอยู่ยากเพราะถมกันจนไม่รู้ ต้นทุนเท่าไหร่แล้ว มันอยู่ยากขึ้น คือคำว่าอยู่ยากคือพ่อเหนื่อยไปถามทุกพ่อเลยนะพ่อเอพ่อเปียพ่อดาบพี่บอยไปถามเลยเหนื่อยทุกคนเหนื่อยกับการที่แบบอ๋อปีนี้ก็ต้องถมกี่ขนกี่เส้นถูกไหมฮะเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอมันพัฒนาคุณบอกว่ามันก็ไม่ใช่มันก็เปลี่ยนไปมันจะมาทำเป็นแบบคอนเสิร์ตเมืองนอกเลย ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งเพื่อหาเงินไงครับอย่างที่กลับมาจุดเดิมเลยเอาเงินเนี่ยมาอิ่มปากอิ่มท้องคนที่จะสืบสานไงขนหนักๆวัฒนธรรมจ๋าๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่เอาเงินจากเนี่ยมาแบบส่งเป็นสมมติ ปฐมส่งไซส์เล็กไปแล้วไปตีเมืองอื่นๆตีภาคอื่นๆแล้วเก็บเม็ดเงินมาเลี้ยงวงใหญ่ให้สืบสาน นี่ครับคุณ ดูนี่นะฮะโมเดล Workpoint เลยครับ คุณดูฮะรายการคุณพระช่วยเนี่ยเป็นรายการที่เขาบอกเลยว่าไม่เอาออกจากแผงเด็ดขาดต่อให้ขาดทุน แต่มันส่งเสริมวัฒนธรรม ความเป็นไทย และเจ้าของเขาต้องการแบบนั้น วันนั้นเขาทำไงฮะก็คงอันนี้ไว้ครับแล้วก็หารายได้จาก The Mask Singer ร้องข้ามกำแพงใดๆทั้งสิ้นที่เป็นบูมตอนนี้ไงครับ คุณตอบผมที่ว่าร้องข้ามกำแพงอ่ะอนุรักษ์วัฒนธรรมยังไง แต่ถ้าเกิดผมพูดอย่างนี้คุณเห็นภาพยังมันอนุรักษ์ไปโดยอัตโนมัติครับ เข้าใจยังเพราะองค์กรมันอยู่ได้ โอเคไหมฮะเคลียร์ยังเนี่ยผมพยายาม คือ ให้มองที่เจตนา ถ้ามันไม่ตั้งใจมันไม่มีความอยากจะทำมันไม่มีความเอาตรงตอนนี้หลงแล้วเหมือนกันมีความรู้สึกเฮ้ยผู้ใหญ่ให้เกียรติสถาบันให้เกียรติหลงไปแล้วครับอย่างเช่นหน่อยหลงอยู่ฮะอยากหลงแล้วก็อยากทำให้มันเป็นอย่างที่เขาคาดหวังเท่านั้นเลยทำมันทุกอย่างเลยทำยังไงก็ได้ให้หมอลำเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ให้ได้อะ แล้วเป็นยานแม่ส่งออกให้ได้อะ ส่งแล้วไอ้เล็กๆนี่แหละจะสร้างเม็ดเงินทั้งหมดแล้วเอาเม็ดเงินกลับมาที่ยานแม่เพื่อ อนุรักษ์ต่อไป เพราะฉะนั้นการที่จะแหวกแนวแสงสีเสียงหรืออะไรที่มันดูเหมือนกับไปอย่างอื่นเนี่ยโปรดเข้าใจมันจะเป็นตัวที่จะไปหาเม็ดเงินมาเพื่ออนุรักษ์ความเป็นอีสานของพวกเราไว้นะครับ เคลียร์นะ เอาไม้ถ้าเกิด mindset ผมดีหรืออะไรดีหรือมันเป็นประโยชน์ต่อพ่อหรือแม่ๆหรือทุกคนที่ทำวงหมอลำปรึกษามาถามผมให้หมดไม่งั้นโหเนี่ยเปิดตั้งใหม่มาขอเบอร์คนทำฉากแนะนำคนทำกราฟิกผมให้หมดครับ ไม่ปิดกั้นไม่หวงเนี่ยล่าสุดทีมไฟผมเนี่ย ทีมไฟเอ่ยทีมทุกอย่างเนี่ย ก็ดีลกันเองหมดเขาก็ไปกันหมดผมไปห้ามไหมผมก็ไม่ห้ามแล้วไม่ว่าด้วย ถูกไหมฮะเพื่ออะไรก็เพื่อ เดี๋ยวตรงนี้มันดีเนี่ย มันจะได้กระจายไปทั่วแล้วถ้าเกิดกินทั่วเนี่ยอิ่มทุกคนแล้วครับ พออิ่มแล้วเนี่ยไอ้เรื่องชื่อเสียงใครอยากเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองอันนั้นไปสู้กันเองนะครับผมไม่สนใจแล้ว แต่อย่างน้อยต้องอิ่มก่อน อิ่มนี่คือปากท้องของคนทำงานนะฮะ ถ้าปากท้องไม่อิ่มสืบสานไม่เกิดครับ วงสองอยู่ที่ซอครับไปถามซอผมไม่ยุ่งเรื่องการรับงานไม่ยุ่งเรื่องคิวงานไม่ยุ่งเรื่องเงินครับผมเช่นเดียวกันกับอีสานนครศรีผมก็ไม่ยุ่งเพราะผมไม่ชอบตัวเลข ไม่ชอบเลย ดีแล้วครับเฮียหมอลำมันอยู่เฉพาะภาคถูก คุณคิดดูดิ คุณรู้ไหม คนภาคอื่นคุณน่ะคนอีสานมองกันน่ะโอ้ยหมอลำดีจังเลยก็ดีสิครับก็อยู่แต่อีสานแต่คนภาคอื่นเขามองไงฮะ งานวัดเสียงดังตีกัน เนาะแล้วทุกครั้งที่คุณเอาไปให้เขาดูกันน่ะ หมอลำปรังปรังอะไรก็ไม่รู้ แล้วเขาก็บอกว่าโอ้นี่เหรอหมอลำได้แค่นี้เหรอซ้ำนี่เหรอ นี่ไงฮะผมอยากจะลบภาพตรงนี้คุณต้องได้เห็นของจริง ของจริงเนี่ยมันเป็นยังไงหมอลำคุณก็รู้ในของจริงเป็นยังไงถูกไหมล่ะ ไม่ต้องให้ผมพูด ถูกไหมฮะ นะครับหมอลำ ลำเพลินโชว์เป็นมิติใหม่แล้วก็ลำเพลินและ ผมที่ผมต้องทำสองวงแล้วทำไมถึงเลือกอันนี้ไม่ใช่เลือกเขาเลือกผมโคตรภูมิใจเลยที่สอกับบอสเลือกผม คุณระดับเขาเนี่ยทำเองก็ได้ เหมือนกับที่บอสโน้ตเลือกผมผมโคตรภูมิใจเลยเนี่ยมีเงินขนาดนั้นก็ทำเองได้เข้าใจยัง แต่เนี่ยพอทุกคนเห็นคุณค่าในตัวผม ผมมีแค่อย่างเดียวมาค้ำคอคือ ต้องทำให้ดีที่สุด เท่านั้นเลยไม่มีอะไรเลย นะครับ เพิ่มขนเพิ่มแน่นอนครับ <laughs> ก็ถึงบอกไงว่าต้องเพิ่มครับแต่ว่าลองก่อนไม่งั้นมันไม่รู้นะฮะซื้อเลยมันทิ้งขว้างครับโหขนเส้นละ150 บาท160 บาท180 บาทเลยครับแพงมาก นะมา ผมคนภาคกลางมาดูหมอลำแล้วแต่เมียภาคอีสานไปดูสตริงเฉย <laughs> เดี๋ยวเขาก็มาครับเดี๋ยวเขาก็มาโอเคนะครับตามนี้เนาะผมไปแล้วคนรอผมที่นู่นเยอะมากเลยทุกอย่างน่าจะจบหมดเนาะทุกจุดอย่างที่บอก ผมเข้าใจในคอมเมนต์เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าคนนี้น่าจะเป็นหนึ่งในที่เคยทำงานหรือผ่านหรือมีช่วงเวลามาพัดมาผ่านมาทับผมในช่วงเวลาทำงานด้วยกันเลยเจอ บาดแผลหรือรอยแผลที่ผมฝากไว้ทุกคนเลยที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนาะระหว่างทางเป้าหมายที่ผมมาเนี่ยผมฝากบาดแผลไว้ตั้งแต่คนทำชุดครูฝึกแดนเซอร์ศิลปิน ทีมไลฟ์หรือทุกคนที่ทุกคนรู้สึกไม่พอใจผมถือว่าผมฝากบาดแผลไว้ทั้งหมดและอยากจะบอกทุกคนว่า ผม มีเป้าหมายเดียวเท่านั้นจริงๆมันเลยอาจจะมองอาจจะเลยไม่ได้สนใจตรงนั้นอย่างศิลปินเนี่ยคุณต้องเข้าใจ บริบทผมถ้าผมอยากจะขายแบบนี้แล้วคุณทำไม่ถึงผมก็ต้องไม่เอานะฮะแดนเซอร์ก็เหมือนกันคุณต้องเข้าใจนะฮะตลกก็เหมือนกันนะฮะ ทุกทีมนั่นแหละถ้ามันไม่ใช่อ่ะทีมเวทีทีมถ้ามันไม่ใช่ผมต้องการแบบนี้ต้องการให้มันตรงโจทย์ผมอ่ะ มันก็ต้องเป็นอย่างเป็นปกติเนาะ แต่ผมไม่เคยไม่จ่ายเงินใคร นะครับ ตามนี้นะฮะโอเคครับผมไปแล้วแล้วก็อะไรล่ะตึ๊ดๆในการเดินทางเรียบร้อยเนาะตึ๊ดๆเป้าหมายอย่างที่บอกเนาะ การลงทุนผมไม่รู้หรอกผมตอนนี้ผมไม่เห็นเลยผมมองไม่เห็นเลยว่าเม็ดเงินหรืออะไรจะได้คืนยังไงไอ้30 ล้านผมลงไปเนี่ยผมไม่รู้เลยไม่รู้จริงๆ ก็แต่ผมทำงานตามเซนส์ผมรู้สึกผมมั่นใจว่าผมทำเต็มที่ทำให้มันเต็มที่ที่สุดแล้ว ดอกผลมันจะออกมายังไงก็ อยู่ที่ บุญที่ผมทำไว้แล้วกันครับ ทิ้งท้ายไว้เท่านี้เลยอ่ะวันนี้ตามไปนะผมไปไลฟ์ต่อที่สาวน้อยเพลินโชว์ลูกๆรอแล้วแล้วก็มีทีมงานอีกหลายๆทีมที่ติดต่อมาเพื่อมาดูอีกหลายๆคนเลยโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณและสวัสดีมีอะไรก็คอมเมนต์แบบนี้ได้ตลอดนะครับไม่ว่าอะไรเลยคอมเมนต์ได้ตลอดเลยแล้วก็เดี๋ยวมาตอบทุกๆอันเลยนะฮะ และคำตอบเหมือนเดิมไหมฮะปีนี้ออกยังไม่จบโทษที อีสานนครศรีเนี่ยเมื่อกี้สาวน้อยเนาะฉากจบไปแล้วอีสานนครศรีเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเฮียมาด้วยวังตั้งแต่แรกท้องพระโรงวัง ถ้ากลับไปธีมเดิมสีเดิมตายครับปีนี้ คิดตามผมแล้วกันถ้าเกิดเป็นมันจะวังอะไรก็ช่างเถอะถ้าเกิดเป็นโทนเดิมอ่ะ ยังไงก็ตาย ในมุมผม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการทดลองผมมันไม่ใช่ทดลองบนความรู้สึกแบบสนุกอ่ะมันทดลองบนความคิดแล้ววิเคราะห์แล้วคุยแล้วกับพี่อิดปรึกษากันจนแบบหัวจะระเบิดนะฮะมันไม่ได้มาง่ายๆเลยฮะฉากอันนี้ฉากทุกๆงานกว่าจะออกมาไม่ง่ายเลยครับดังนั้นให้ พอเปิดแล้ว อยากจะให้ติชมไม่ดียังไงผมยินดีน้อมรับปรับปรุงและผมมีแผน2ทุกอัน นะครับมีแผน2ทุกครั้งชีวิตผมมีทางหนีไฟเสมอไม่ต้องกลัวครับผมมีทางหนีไฟให้พวกคุณแน่นอนถ้ามันไม่สวยนะฮะโอเคครับผมเนี่ยฮะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผมไม่ได้มานั่งอวยน้องแต่อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วผมมาเข้ามาในวงการผมชื่นชมอยู่ตั้งแต่แรกเลยก็คือเนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับบอสโจที่ทำโซเชียลที่เก่งขนาดนี้และเขาก็ใช้คำว่าทั้งสองคนก็เหมือนกันเนาะทั้งสองคนเนี่ยสู้มาด้วยตัวเองเหมือนกันตั้งแต่เด็ก เหมือนกันเหมือนโน้ตเหมือนบอสโน้ตเหมือนผมเหมือนกันพ่อแม่ไม่ได้ให้มาแต่เด็กนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าสี่คนเราอะ มองคุยกันน่ะภาษากายภาษาตาฟังก็รู้เรื่องครับผมว่าพี่บอยก็เหมือนกันพี่บอยก็เป็นแนวนี้พี่นกนามวิหกก็เหมือนกันบูซานเล้าก็เหมือนกันทุกคนสู้มาด้วยตัวเองกันหมดเพราะฉะนั้น มันเป็นมิติใหม่ของหมอลำแล้วที่จะให้กลุ่มคนอันเนี้ยไม่ใช่รุ่นเก่าไม่นั่นนะรุ่นเก่ายังอยู่เพื่อให้ลูกๆได้เรียนรู้อยู่เพื่อเป็นต้นแบบอยู่เพื่อเป็นบารมีส่วนน้องๆเนี่ยมีไอเดียเด็ดๆดีๆเนี่ยลองทำเลยครับทำมันขึ้นมาและมันจะเป็นประโยชน์ต่อวงการหมอลำเราและคนงานทุกคนที่อยู่ในวงการหมอลำอิ่มปากอิ่มท้องเมื่อไหร่สืบสานได้เมื่อนั้นครับขอบคุณครับทุกคน